มวยถูกคู่ BMW สองสองศูนย์ ไอ ปะทะ
เบนซ์ เอ สองร้อย เรามาดูกันว่าคันไหนใช่สำหรับคุณ
เรามาดูกันว่าคันไหนใช่สำหรับคุณ BMW สองสองศูนย์ ไอ ได้ชุดแต่ง M Sport
ส่วนเบนซ์ เอ สองร้อย ได้ชุดแต่ง เอ็ม จี
BMW สองสองศูนย์ ไอ ได้เครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ สองจุดศูนย์ ลิตร Twin Power Turbo หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง แรงม้า อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยเพียง เจ็ดจุดเก้า วินาที
เอ สองร้อย เครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ หนึ่งจุดสาม ลิตร เทอร์โบ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ใน แปดจุดแปด วินาที
คันนี้ได้หลังคา Panoramic Sunroof เบาะหนังสีแดง ข้างหลังมีช่องแอร์พร้อมจุดชาร์จ Type C
เอ สองร้อย ได้หน้าจอแบบยาวเบาะหุ้มหนังอาร์ติโก สลับไดนามิก้าไมโครไฟเบอร์ สีดำเดินด้ายสีแดงค่ะ เลขไมล์เพียง สามหมื่นสองพัน กิโลเมตรค่ะ
สองสองศูนย์ ไอ คันนี้มาพร้อมกับเลขไมล์เพียง สามหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นครับ
เอ สองร้อย เอ็ม จี Dynamic มาในราคาเพียง หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ
ส่วน BMW สองสองศูนย์ ไอ M Sport มาในราคาพิเศษเพียง หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท
สภาพสวย น่าใช้ทั้งคู่สนใจสอบถามตามคอนแทคด้านล่างได้เลยค่ะ